บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม การเราการเริ่มประวัติของนบีอิบราฮิมมานะกัน คราวนี้เราถ้าเราสังเกตกันมานะว่า อิสลามเรานี้อิสลามเรานี้ ได้สนับสนุนการศอลาวาต เนาะกับนบีเราศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม รวมกับการศอลาวาตกับนบีอิบราฮิมเห็นนะ อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาซัยยิดนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิซัยยิดนามุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาซัยยิดอิบราฮิมในมายังกัน ไม่ไม่มีรอซูลคนไหนที่อิสลามเราให้เราศอลาวาตกับนบีเรานะ ยกเว้นนบีอิบราฮิมเท่านั้นแหละ ใครจะถามว่าสาเหตุเพราะอะไร เพราะนบีอิบราฮิมเป็นหนึ่งในห้าของอูลุลอาซมีรอซูลยี่สิบห้าคนนั้นสำคัญอยู่แล้ว ยี่สิบห้านี้สำคัญมาเรื่องห้ากันนี่หนึ่งในห้าก็คือนบีเราอิบราฮิม เนาะอิบราฮิมมูซาอีซาเนาะที่ห้าคนที่เป็นรอซูลชั้นพิเศษกันแต่ว่าพิเศษกว่าใครๆในห้าคนนี้คือนบีเรากับอิบราฮิมเห็นไหมการนี้ก็เลยต้องมีการศอลาวาตควบกัน การนี้เพราะคนนบีอิบราฮิมมีอย่างว่าเนาะในสภาพของตัวแกนั้นเป็นหนึ่ง เนาะเป็นผู้ที่รู้จักอัลลอฮ์ โดยการเขาเรียกว่านาซอตคือการพิจารณา เนาะเราก็ไม่รู้แล้วก่อนหน้านั้นแต่ว่าแต่ว่าอิบราฮิมเนี่ยรู้จักอัลลอฮ์โดยการพิจารณา ก็คือพิจารณาถึงสรรพสิ่งทั้งหลายแล้วทำให้เชื่อว่า อัลลอฮ์เท่านั้นคือพระเจ้า สรรพสิ่งทั้งหลายอยู่ในกำมือแก อย่างมาเนาะอันที่สองนบีอิบราฮิมเป็นคนที่ทำที่เมื่อนบีว่ามินะมารออามิงกุมมุงการอนฟัลยุฆอยยิรบิยาดิหากคนหนึ่งของผู้สู้เห็นเขาทำสิ่งที่ไม่ดีจงจัดการโดยการใช้กำลังนบีอิบราฮิมเป็นไงว่าพอก็เห็นผัวแกกราบไหว้รูปปั้น แกห้ามแลไม่ฟัง แกทุบเนาะแกทุบเนี่ยหมดนี่ ทั้งทั้งที่แกรู้เลยนะว่าหลังจากนั้นแกก็ต้องทุกจัดโป้ไฟ นั่นคือสภาพลักษณะเด่นก็อิบราฮิมกัน นบีอิบราฮิมเป็นมุสลิมที่แท้จริงมุสลิมหมายถึงเป็นผู้ที่ยอมจำนนต่อคำสั่งของอัลลอฮ์และ ต่อคำสั่งของอัลลอฮ์โดยที่ไม่ปริปากไม่แยง นั่นคือเรื่องของการอันนี้มันจะมีสองเรื่องหนึ่งก็คือการที่อัลลอฮ์สั่งให้แกพาลูกกับและเมียมินะก็คือนบีอิสมาอิลกับฮาซิติฮาญะนั้นไปถึงวัที่มักกะฮ์ ก็นักเลยนะมันนักกว่านั้นเลยวันนึกอิสมาอิลเติบใหญ่ขึ้นมาอัลลอฮ์สั่งให้เริ่มเฉือลูกเองทำกุรบันกันนี่ แกก็ยอมทำตามโดยดี นั่นคือลักษณะของคำว่ามุสลิมกัน เห็นไหมเนาะ เดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยไปค่อยไปกันนี่ อ่าแล้วก็นี่ระบาดเด็กก่อนคืออิบราฮิมนั้นเป็นเป็นรอซูลที่พิจารณารู้จักอัลลอฮ์โดยการพิจารณา อัลลอฮ์เล่าในกุรอานว่ามีอยู่วันหนึ่ง อิบราฮิมขึ้นไปก่อนอิบราฮิมมันเกิดในเมืองบาบิล บาตาตอนนี้ก็เรียกบาบิโลน อย่างว่าเนาะเมืองนั้นต่างเมืองนั้นคือกราบไหว้รูปปั้นแล้วก็กราบไหว้ดวงจันทร์มั่งดวงอาทิตย์มั่งดวงดาวมั่งต่างๆนานา คราวนี้วันหนึ่ง เมื่อมันเป็นกระแสตอบโต้ต่อต้านกันระหว่างสองฝ่ายฝ่ายที่เชื่อว่าพระเจ้าคืออัลลอฮ์เพียงผู้เดียวคืออิบราฮิม กับฝ่ายที่เชื่อว่าพระเจ้ามีมากมายคือมีอัลลอฮ์ด้วยแต่มีพระเจ้าเอิ้นช่วยรวมช่วยในการสร้างและปฏิบัติด้วย วันนี้อิบราฮิมแกกันหนังกันกลางคืนแกกันหนัง วันนั้นแกเห็นดวงดาวขึ้นมาดาวนั้นดาวนี้บางดวงกันอย่างเส้งในตัวเองอย่างดวงกันไม่มีแสงในตัวเอง ใหญ่มังหนุ่ยมังแกก็นึกในใจว่าเอ้ยดาวนี้อะไรพระเจ้ากูไหนแหละ โยมาโยมาสักพักมันก็ ปลัดลงไปกันนี่ นี่นี่ในทัศนกิจอาจจะเป็นดาวศุกร์เอง แกก็เลยอุดดวงนี้จัดนัดแจงนัดเนี่ยไอ้สีส้ม แกเลยอะไรวะแกอ๋อดวงนี้อะไรคือพระเจ้าแนวถ้าเป็นแบบนี้อย่างไร โยเดียวดาวนั่นก็ตกลงไง โยเดียวเดือนขึ้นมากันนี่ดวงจันทร์อ๋อแกว่าอันนี้แหละตาแนเลยกันนี่แนเลยกันนี้ย่อยด้วยแจงด้วยกันนี่ โยมาโยมาสักฝักดวงจันทร์ผลัดลงกันนี่ สักปักวันคืนกันนี่อ๋อแกว่าตัวนี้แหละเนี่ยแต่เบื่อแล้วดวงอาทิตย์นี้แหละ อย่างไรเนาะเป็นพระเจ้าที่แท้จริงแล้วแล้วก็ย่อยแต่วันนี้ โยมาโยมันก็เป็นระบบจากขึ้นขึ้นก็ตกกันนี่ แกก็เลยคิดได้เลยกันนี่ว่าไม่ใช่เลย พระเจ้าไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงลง อย่างไรเนาะแกก็เลยกล่าวคำว่าอินนีวัจญะตุวัจฮิยะลิลลซีฟะตรัสสมาวาติวัลอัรฎ์ แต่จริงแล้วกูนี่หันหน้าไปหาพระเจ้าที่แท้จริงเทเป็นผู้ที่สร้างฟ้าสร้างดินในสภาพกูนี่เป็นคนที่ทำความดีต่อพระเจ้า วะมาอานามินัลมุชริกีนและกูนั้นไม่ใช่หนึ่งในบรรดาผู้ที่ตั้งภาคีเห็นไหมมันก็เลยเป็นคำกล่าวของนบีอิบราฮิมมันแต่เรามาใช้ในวัจญะของเรากัน เห็นไหมกันนี่แกก็เป็นผู้ที่เป็นรอซูลที่ยิ่งใหญ่มากเห็นไหมเนาะ นี่คือตอนแรกกันนี่ ตอนที่สองที่ผมบอกว่าว่าแกนั้นเป็นผู้ที่เมื่อที่นบีเราแลงกันแล้วผู้ใดเห็นสิ่งที่ไม่ดีจงจัดการโดยใช้กำลังเราแลงคือไหม ตอนแรกกันแกก็เห็นแล้วแหละเกิดเกิดมาแกก็เห็นแล้วปาแกก็คืออาซัดนั้นเป็นคนที่ปั้นรูปปั้นนี้ เนาะปั้นรูปปั้นแล้วก็เอามาบูชามากราบไหว้ แต่มาแกกันแรงทำนองเลยเบอร์เติ้ลเบอร์ปะเบอร์เติ้ลเอาก้อนหินมาก้อนนึงแล้วถึงแกะสลัก ให้เป็นรูปปั้นให้เป็นรูปขึ้นมาแล้วถึงกระบาไปถึงตังแล้วถึงกกราบไหว้มันบูชามัน เติ้ลเรียกมันก็มันไม่มันไม่ไม่จะได้ยิน แต่ว่าเนาะเติ้ลแรงแต่มันมันก็ไม่จะได้ยินเติ้ลข้อช่วยมันมันก็ไม่สามารถช่วยได้ เดินไปทำลายมันมันก็ไม่สามารถตอบโต้ได้กระเทียงกับทุกคนปะ นั่นเนาะเที่ยงเที่ยงไม่ใช่เที่ยงแต่ปะกันนี่เที่ยงกับปักพวกด้วยกันนี่แล้วก็ มันเป็นเป็นสถานที่ที่เมื่อกับเป็นเป็นเทวายของ รูปปั้นต่างหมดเลย มีหมากันนี่ตัวเล็กตัวนุ่ยตัวใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม อิบราฮิมเล็กใจว่าตัวเดียวก่อนให้โบนี้ออกไปก่อนเดี๋ยวกูทุบโบนี้อะไรอย่าง นั่นเลย คราวนี้พอถึงวันนึงแกตายไปแล้ววันนึงอ่าโบนี้เขาออกไปเฉลิมฉลองกันออกจนหมดเลย เลือกแกคนเดียวก็ได้การเอาคว้านมาทุบกันนี่ภาษารับจากกระบอกคว้านหัวอันนั้นเราบอกคว้านขู่ขู่ ทุบนี่ทุบทุกตัวเลย ทุบจนเดียวหมดเลยทุบจนว่ามันตักเพนะ เว้นไว้ตัวทึบตัวเดียว แล้วก็เอาคว้านนี้ไปแขวนไว้ที่แขนไปแขวนที่มือ บางบางคำหลาบอกแขวนไว้ที่หูแต่จริงๆแล้วคือแขวนไว้ที่มือ เพื่อให้เขาได้รับมาถามตัวเดียวว่าใครคนทำ นั่นคือวิธีการที่แกต้องการตอบโต้เขานะ กาจริงพอเขาลบมาถึงเห็นรูปปั้นทั้งหมดเนียนหมดเลยเลือดตัวทึบอยู่ตัวเดียวแกท้ายไปละ พอเขาถามว่าใครทำพระเจ้านี้ล่ะใครทำพระเจ้าของโบเราให้เนียนหมดนี่ อย่างไรเนาะอิบราฮิมมาลองถามตัวทึกกันเลยอ่ะเหมือนมันก็เห็นอยู่ถ้าสู้ว่ามันรับรู้นั้นมันต้องแลกได้ตัวเดียวนี่มันต้องเห็นว่าใครทำแล้วสองอิบราฮิมนั้นนะว่านแควนอยู่แต่แค้นมันนั้นไอ้ตัวทึกนี่แหละคนตีมันวะอิบราฮิมว่านั่นนะ สุดท้ายโบนี้ก็เช็คกันนี่คุยกันปรากฏว่าโบนี้ว่านี้แหละคนทำอิบราฮิมนี่แหละ เห็นไหมก็เลยจัดการก่อไฟกันนี่ พ่ออิบราฮิม ควายกับควายมันทำกองใหญ่นะพอนี่คือกระบวนการก็กระซักละเนี่ยกระซักกระจับกันอิบราฮิม เขาใส่เขาเรียกในมังจานิดนะสมัยก่อนเขาเรียกว่าเทยิงลูกอสูรนะคือถ้าว่าไปโยนเลยไม่ได้ไหมคนเด็กครับอยู่กับโยนไม่ได้มันตายผมแขไฟ โดยการใส่เทยิงลูกอสูรมานี่ แล้วก็ยิงให้ให้เริ่มข้าวอย่างนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ มันเป็นแผนการเรื่องเป็นคือวันที่เขาเผาแก เป็นวันที่คนทั้งเมืองมามาแล่กันมันจะคล้ายๆกับเรื่องของนบีอีซาไอ้นบีมูซาที่นบีมูซาไปไปไปก็ได้ว่าไปประลองกับพวกที่เป็นนักเล่นกลตัวนฟิอูนะ คล้ายๆกันกันนี่อันนี้ก็เป็นวันที่มีคนมาหมากันพอเขายิงแกเข้าไปในไฟ อัลลอฮ์ก็บอกว่ายานารุกูนีบัรดาวะสลามันอาลอิบรอฮิม อัลลอฮ์โอ้ไฟมึงจงกลายเป็นความเย็นให้กับอิบรอฮิมกันนี่สุดท้ายก็ พอแกถูกยิงเข้าไปในไฟก็ไม่ตายเลยไง อย่างไรเนาะพอไม่ตายปั๊บ มันก็มีคนส่วนนึงเชื่ออะไรกัน สุดท้ายแกก็หลุดรอดจากตรงนั้นมา พอหลุดรอดนั้นมันจะมันจะเลือกจังเบอร์นั้นนั้นมีคนที่เป็นคนที่เชื่ออัลลอฮ์ประมาณสามคน ถ้าไม่คนอื่นนั่นนะหนึ่งก็คือ นบีอิบรอฮิม สองคือซารอห์เมียแก สามก็คือนบีโลตนบีโลตเป็นล้านของเป็นล้านแกเป็นล้านแกก็คือเป็นโลกกับของผีกับน้องของของแกนะนบีโลตก็เลยทำทั้งหมดนี้พอตอนหลังกันอยู่ในเมืองบาบิโลนไม่ได้เลย อพยพไปซีเรียกัน เอาไปไปซีเรียนะ คราวนี้ตอนนั้นแหละก็เลยมีการอพยพกันจากบาบิโลนไปซีเรีย อย่ามานึกนึกว่าเมืองนี้อยู่ไม่ได้เลยเพราะว่าคนต่างหมด เนาะเป็นคนที่กราบไหว้รูปปั้นนั่นสิ แกก็เลยต้องอพยพไป ไปไปไปซีเรียไปอยู่ซีเรียก่อนที่แรก อัลลอฮ์ก็เลยใช้คำว่าซีเรียเป็นหนึ่งที่เป็นอัลอาร์ดุลมุกัดดะซะเป็นแผ่นดินที่สะอาดบริสุทธิ์ อะไรก็ไปอยู่ที่นั้นกันนี่ จากว่าที่ไปนะไปพบกับเมืองเมืองนึง นั่นมีผู้ก็เรียกว่ามีกษัตริย์แหละ นั่นที่ต้องการเมียของอิบราฮิมเป็นเมียนั่นแหละก็คือไปจับซาไปจับซาโรมา คือกษัตริย์นี้มีคนไปกระซิบกษัตริย์ว่าเมียของอิบราฮิมอยู่สวยนักมันจะได้หลากเคยหลาไหมว่า อิสลามเราเชื่อว่าคนที่สวยที่สุดคือ ตัวฮาวา อ่าเนาะนั่นคือคนที่สวยที่สุดคือตัวฮาวา คนที่สวยที่เหมือนกับตัวฮาวาเลยคือซารอ กษัตริย์ก็เลยให้คนมาจับตัวซารอไปเพื่อไปปล้ำทำเมียอะไรอย่างไร แต่ว่าอิบราฮิมตายในบ้านไอ้นู้นต้องจับไปแต่ว่าในสังคมนี้ก็เขาเชื่อถึงอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์ต้องคุ้มครองเนี่ย ขณะพอทุกจับไปปั๊บเนี่ยว่าเนาะ ซารอกับข้อตัวจากกษัตริย์ว่าเดียวก่อน ข้อไปมายังสุนัขช่องรอกาก่อน และการมายังก็คือข้อว่าอย่าให้ต้องโทษคนที่โซเลมที่อาธรรมรังแกวันนั้นแหละ สุดท้ายพอถึงเวลากษัตริย์ก็ไม่สามารถตองตัวได้เพราะว่าซารอมโรนกัน พอซารอโรนปั๊บกษัตริย์รู้แล้วคนยิ่งนี้ไม่ธรรมดาก็เลย ยกอะไรยกฮาญาตฮาญาตนั้นเป็นฐานของบุอาหรับอย่าลืมนะว่าซารอไม่ใช่นะอิบราฮิมไม่ใช่เป็นนี่เป็นพวกพวกบาบิโลน คราวนี้กษัตริย์คนนี้มีลูกทาสคนหนึ่งชื่อฮาญาต ก็เลยเห็นว่าคนยิ่งที่เป็นซารอเป็นคนดีในคนนี้ก็เลยยกฮาญาตให้เป็นลูกทาสกันนี่ เห็นว่าเนาะหลังจากนั้นก็ ฮาญาตกับซารอก็เลยรับบานกันนี่ กลายเป็นว่าอิบราฮิมก็ได้มีอยู่แล้วคือเมียคือซารอฮาญาตเป็นลูกทาส นั่นแหละก็เดินทางไปซีเรียกัน ใช่ไหมเนาะส่วนนบีโลตแกก็แยกไปเมืองแกก็คือเมืองซูดอม ก็คือตอนนี้ก็คือนั่นแหละก็คืออะไรอะไรวะ ที่ของความเป็นดินนะใช่ไหมเด็กซีอ่ะ นั่นคือเมืองที่นบีโลตไปอาศัยอยู่พร้อมกับการเป็นรอซูลนั่นเรียกเราเราเคยละอีกอีกอีกทางนึงกัน คราวนี้อิบราฮิมกับ ซารอก็ไปโยที่ซีเรีย โยมาโยมาก็ไม่ได้ลูกกันก็อยากจุ่มลูก ซารอว่าบันนี้กันนั่น นี่ฮายะนี่เป็นลูกตาก็ยกฮายะให้กับอิบราฮิมกัน อย่างมาสุดท้ายก็ฮายะก็ได้เป็นเมียคนที่สองของอิบราฮิม ก็พอได้ก็พุ่งป้องแล้วได้ลูกกันนี่ พอได้ลูกก็เป็นอิสมาเอล นั่นแหละซึ่งได้เป็นเทมาจนกระทั่งทำให้เกิดบัยตุลลอฮ์เพราะว่าพอโยมาเพราะว่าตอนแรกกันซารอยก ฮายะให้กับอิบราฮิมเป็นเมีย พอตอนหลังพอได้ลูกปั๊บนี่คือเป็นตักดีอัลลอฮ์กันนี่เป็นกอดกอดา อัลลอฮ์ทำไมซารอหึงกัน โยไม่ได้เลยหึงนี่หึงผัว จนกระทั่ง อัลลอฮ์ก็เลยลงคำสั่งให้ อิบรอฮีมพาซารอกับอิสมาเอลไปทิ้งไว้ที่บัยตุลลอฮ์ เดี๋ยวเราค่อยเล่าต่อคืนว่าอย่างนี้เราก็เล่าไปกันอยู่แล้วเนาะ คราวนี้ส่วนฝ่ายแกก็อยู่นี้ใช่ไหมแกก็อยู่นี้ แต่ว่าแหละแต่ต่อคืนเราจะมาต่อเรื่องตอนที่พาไปทิ้งไว้ที่บัยตุลลอฮ์ ใช่ไหมเนาะ อะไรวัลลอฮุอาลัม คืนนี้เป็นคืนที่สิบสามนบีว่าผู้ใดได้เมียงตะเราะเวห์คืนที่สิบสาม ปลอดภัยจากทุกความชั่วร้ายที่ในความชั่วร้ายทุกทุกทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในวันกิยามะฮ์ ความชั่วร้ายเช่น เราอาจจะตีความไปถึงกันว่าว่าการต้องอยู่ตากแดด เห็นไหม นั่นคือความชั่วร้ายความอันตรายในการโยถี ของมาชาติ เห็นไหมมันที่เขาว่าอยู่ในทะเลเงื้อคนในบับหมากะ ไม่รู้นะกระจำคอกับปะวายกันแล้ว บางคนบับหน่อยๆก็เตรียมตาตุ้มเตรียมหน้าแขนเตรียมวัวเข้าเตรียมเอกวากันไป แล้วก็เป็นเวลาที่ทุกข์ทรมานมาก อย่างไรเนาะ ในฮะดิษบางฮะดิษรายงานว่าทองมาชาติเป็นเทที่ไม่มีเทตั้งตีน ความที่มันแออัดใส่ประวา มันเป็นถองถองหนึ่งที่คนทุกรุ่น ที่เคยเกิดมาบนโลกนี้ จะต้องไปร่วมกันที่นั้นสัตว์ทุกตัวที่เคยเกิดมาอยู่บนโลกนี้จะต้องไปร่วมไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่แต่คนนะกันนี่หัวควายเป็ดไก่นะก็เรียกว่าถ้าเคยรักษาหัวรักษาควายลำลำเรือสมมติ แล้วตายปิดลักกันนะวันนู้นก็มาก่อนโดนทั้งหมดจะต้องมีการเช็ดบาปเช็ดบุญหมดเมื่อเซ็ตเรื่องแล้วนะอัลลอฮ์ก็เลยสร้างไงสัตว์กลายเป็นดินกันนี่แล้วแต่คนกันนี่นั่นคือความอันตรายความลำบากในช่วงที่อยู่ที่ต้องมาชาติเห็นไหมต้องการไว้เลยก่อนมาแต่เราจึงเรียกเรื่องวันนี้คือ อิสลามเราก็เลยสั่งให้เราเรียน ให้เราศึกษาให้ถึงเถ เนี่ยแบบ แต่ก็ได้ไปตาบอดคำจางนั้น ก็ให้คนตาบอดห้าคนไปคำจางที่อะไรมาบอกว่าจางลักษณะแบบไหน คนหนึ่งว่านวลนวล คนหนึ่งว่าแข็งแข็งยาวยาวคนหนึ่งว่ามันต้นเปล่ามันต่างคนคนหนึ่งไปคนมันไม่ต้นเปล่าจะไปคำว่าก้ามันมันนวลนวลไปคำว่าห่วงเหมือนกันประมาณนี้ อิสลามเราก็ว่ารู้จักศาสนาอย่าให้เหมือนตาบอกก็คือรู้จักเสียเสียข้างๆไม่ได้เรียนแต่หาแก่กาทิ้งเดียวกับกาที่ว่ามั่วหมดกันนี่เรียนแต่ชาริอะห์ทิ้งเดียวมันก็ แข่งกันนี่ อย่างไรมาต่างหมดนี่ต้องให้รู้จริงๆกันนี่ ชีวิตของเราในในธรรมชาติมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ลำบากมากเช่นที่เขาให้เราเรียนเรียนเพื่อให้เราอีมันอีมันเลยหน่อยว่าให้เราชวนมากันมาไม่ยั้ง เมื่อกันนะว่าถึงวันนี้เขาช่วยมาให้ยาลัสซอลาห์เนาะจงมา มายัง ให้ยาลัลฟาลาห์ จงมาหาความปลอดภัยความสำเร็จ เวลาเขาเรียกกันอย่างไร วันนู้นก็เหมือนกันนะพอตกมาชาติอัลลอฮ์อารัชอัลลอฮ์มันจะบังเงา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 ของของดวงอาทิตย์ล่ะ คือเมื่อก่อนเบอร์นั้นนั้นเป็นวันที่ไม่มีไม่มีร่มเงานะมันจะมีร่มเงาเดียวที่คนสามารถพึ่งพาได้คืออารัช วันนี้ถ้าคนไม่เข้าร่มเงาในการที่เขาเรียกเวลาอาซาน วันนู้นก็หาได้ข้าวไหมเขาเรียกก็ไม่ไปไหม นอยอมตากแดดประมาณนั้นเอาละที่เรียกว่าวัลลอฮุอาลัม